เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Summoners War Chronicle นะครับ กับผม Nutser X นะครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพูดถึงเกี่ยวกับ dungeon ใหม่ล่าสุดนะครับที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับหรือวันที่ 30 นั่นเองนะครับก็คือวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมอัดวันที่ 29 เนาะตัวเกมก็จะอัปเดตใหม่นะครับเพื่อทำการนำส่วนกิจกรรมต่างๆนะครับเข้ามานะครับแต่ก็แอบตกใจนิดนึงนะครับว่าทำไมตัวเกมถึง ทำการอัปเดตได้เร็วขนาดนี้นะครับหรือว่าเร่ง patch ได้เร็วขนาดนี้นะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมปั้นตัวละครไม่ทันแล้วนะครับแล้วก็ CP เนี่ยไม่ทันแล้วนะครับมีดันนารากะเข้ามานะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผมฝากร้านเติมเกมมาด้วยละกันนะครับร้านชื่อว่า Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูกเพื่อนๆท่านใดอยากเติมเกม Summoners War Chronicle นะครับติดต่อไปที่ Stella Gold Plus ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมบอกชื่อช่อง Nutser X ไว้ด้วยละกันนะครับโปรโมชั่นก็รายละเอียดตามรูปภาพเลยนะครับ โอเคเพื่อนๆล่าสุดเนี่ยนะครับทางตัวเกมนะครับหรือว่าทางเพจเนี่ยเขาได้ทำการประกาศมาแล้วนะครับว่าจะมีการอัปเดต patch ใหม่นะครับวันที่ 30 นี้นะฮะก็อย่าลืมนะครับในส่วนของกิจกรรมเก่าเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมทำให้เสร็จกันด้วยนะครับแล้วมันจะมีในส่วนของกิจกรรมใหม่เข้ามาแล้วนะครับแต่ผมแอบบอกไว้ว่ากิจกรรมที่จะเข้ามาเนี่ยผมมองว่ามันน้อยกว่ากิจกรรมนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมทำกิจกรรมเก่ากันด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับดันใหม่ล่าสุดกันเลยนะครับเพื่อนๆดันใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเข้ามานะครับก็คือนี่เลยนะครับนารากะนั่นเองนะครับดันนารากะเนี่ยเป็น dungeon สำหรับสาย ATK ล้วนๆนะครับหรือว่าสาย damage นะครับเพราะว่านารากะเนี่ยนะครับจะเป็นเซตในส่วนของเซตโจมตีเป็นหลักนะครับสำหรับอาวุธของเขานะครับหรือว่าอุปกรณ์ทุกอย่างที่ drop จากนารากะนะครับจะเป็นในส่วนของเพิ่ม damage นะครับก็เหมาะสำหรับสาย ออเบียอย่างเรานะครับก็ถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับดันนี้เนาะนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับว่าดันนารากะนะครับมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยผมคงไม่มีในส่วนของ dungeon ให้ดูนะครับอาจจะเป็นรูปแล้วอธิบายไปก่อนละกันนะครับ ดันนารากะนะครับจะต้องใช้พลังต่อสู้เนี่ยผมมองว่าประมาณนะครับประมาณ 350,000 ถึง 360,000 ขึ้นไปนะครับเป็นอย่างน้อยหรือว่า กลมๆเลยนะผมมองว่า 380,000 ถึงจะโอเคนะครับนารากะเนาะนะฮะแล้วก็1เลยนะครับตัวละครที่เราต้องใช้ในดันนารากะนะครับมีทั้งหมดเนี่ย 2-3 ตำแหน่งด้วยกันนะครับตัวแรกเลยนะครับตัวแรกเลยที่ขาดไม่ได้นะครับ1นะครับตัวรบสถานะนั่นเองนะครับหรือว่าตัวการ debuff นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวที่2นะครับ damage ตัว damage จัดๆเลยนะครับตัวนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดเป็น damage จัดๆเนี่ยต้องมีในส่วนของ skill เจาะเกราะด้วยนะฮะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ AOE นะครับหรือว่าติด CC นั่นเองนะครับเอาไว้เก็บในส่วนของลูกสมุนของ ดัน Naraka นะฮะเพราะว่าดันนี้นะครับจะมีในส่วนของการติดเลือดออกด้วยนะครับจะเป็น dot เนาะนะครับก็ดันนี้จะมีในส่วนของลูกน้องอีกต่างหากนะครับแล้วก็บอสนะครับจะสามารถบินขึ้นบนฟ้าและสามารถกระทืบลงพื้นได้นะครับแล้วก็มีลูกน้องออกมานะครับก็ดันนี้นะครับค่อนข้างจะโหดกว่าทุกๆดันที่ผ่านมานะครับแล้วก็ต้องใช้ในส่วนของ monster ในทีมเราเนี่ยค่อนข้างจะแข็งนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวรบสถานะเนี่ยก็ต้องแข็งนิดนึงนะครับเพราะตัวละคร ในส่วนของ dungeon Naraka เนี่ยนะครับ monster ค่อนข้างโหดแล้วก็บอสเนี่ย mechanic หลบค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ติดสถานะค่อนข้างง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องใช้ในส่วนของตัวละครที่สามารถรบสถานะได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าตัวละครที่รบสถานะได้เนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยตัวแรกของเรานะครับในส่วนของตัวละครที่รบสถานะได้นะครับหรือว่าล้างสถานะได้นะฮะก็คือนี่เลยนะครับอูซ่านะครับหรือว่านกแก้วน้ำของเรานะครับก็เป็นตัวละครที่ยังไงก็ต้องมีติดทีมเอาไว้นะครับหรือว่ายังไงก็ต้องมีติด ID เอาไว้นะครับสำหรับตัวนี้แต่ตัวเนี้ยผมยังเปิดไม่ได้นะครับน้องยังไม่มานะครับมาแต่ธาตุลมนะครับมาแต่นกแก้วลมนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ในส่วนของนกแก้วน้ำเลยนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยออกค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับแต่ก็เห็นหลายๆคนเนี่ยมีกันแล้วนะครับใครที่มีก็ยินดีด้วยนะครับคุณสามารถเอาไปเล่นได้ทุกอีเวนต์เลยนะครับสำหรับนกแก้วน้ำนะครับถามว่าทำไมนะครับต้องเอานกแก้วน้ำนี่เลยนะครับ skill ของเขาเนี่ยสามารถฟื้นฟูได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะรบในส่วนของติดการติดสถานะต่างๆให้กับตัวละครในทีมได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครตัวนี้นะครับถือว่าเป็นตัวละครที่จำเป็นมากๆเลยนะครับสำหรับทีมเนาะก็อย่าลืมนะครับดัน Naraka เนี่ยจะต้องมีในส่วนของตัวละครที่ เอาไว้ใช้ในส่วนของการล้างสถานะด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆตัวละครตัวนี้นะครับสามารถเอาไปลง Naraka ได้นะครับเพราะว่าดัน Naraka เนี่ยค่อนข้างจะติดสถานะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นนกแก้วน้ำเป็นตัวเลือกที่น่าใช้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวละครต่อไปกันเลยแล้วกันนะฮะแอนนาเวลนะครับก็สำหรับตัวละครนี้นะครับเขาเรียกกันว่าน้องร่มน้ำนั่นเองนะครับน้องร่มน้ำนะครับสามารถที่จะลบ debuff หรือว่าล้างสถานะได้นะครับตัวละครตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับก็สามารถที่จะเอามาลงดัน Naraka ได้นะครับนี่เลยนะฮะ skill นี้เลยนะครับ Help Me Teddy นะครับเขาจะส่งหมีมาปรากฏตัวขึ้นมานะครับเราสามารถปลด Effect CC ทุกอันที่ตนและเป้าหมายมีนะครับก็ดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัวละครร่มน้ำนะครับก็กิจกรรมก็เพิ่งหมดไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวสุดท้ายกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับสาย debuff นะครับไปดูกันเลยตัวละครผีน้อยเลยนะครับผีน้อยเนี่ยจะอยู่ในส่วนของธาตุแสงนะครับธาตุมืดก็มีนะครับแต่ในส่วนของตรงนี้เนี่ยผมแนะนำเป็นธาตุแสงดีกว่านะครับสำหรับตัวละครผีน้อยผู้มาก่อนการนะครับถึงน้องจะดูงุงงิงงุงงิงนะฮะแต่ skill น้องเนี่ยเด็ดดวงมากเลยนะครับ skill ของน้องนะครับสมาชิกทีมนะครับที่มี HP การฟื้นฟูของ skill นี้นะครับจะคำนวณจาก HP สูงสุดของตัวเราเองนะครับแล้วก็สามารถฟื้นฟู HP เป้าหมายนะครับเพิ่มทำให้ตนเองเนี่ยได้รับการฟื้นฟูของ skill นี้จาก HP ของตนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ skill นี้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะปลด damage ได้นะครับนี่เลยปลด effect damage ต่อเนื่องได้นะครับ ก็ถือว่าตัวละครนี้ค่อนข้างดีเลยนะฮะนี่เลยนะครับก็จะมีรีวิวต่างๆครับคนเขียนเอาไว้นะครับว่าดีไม่ดีอย่างไรนะฮะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสาย damage กันเลยแล้วกันนะครับตัวแรกนะครับเรเวนไฟนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ตัวละครตัวนี้แจกฟรีนะครับอย่าลืมไปทำด้วยนะครับในบันทึกองครักษ์นะครับตัวละครตัวนี้นะครับดีอย่างไรนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะโจมตีเจาะเกราะได้นะครับสำหรับตัวละครเรเวนไฟนะครับ skill ของเขาเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็มีการเพิ่ม Attack Speed ให้ตนเองด้วยนะครับทั้งโจมตีเร็วและโจมตีแรงและก็ ทำการเจาะเกราะศัตรูได้นะครับก็สามารถที่จะใส่ rune ในส่วนของเลือดได้นะครับ rune คีได้นะครับแต่แนะนำว่าต้องอึดนิดนึงนะครับเพราะนารากะเนี่ยค่อนข้างจะเดือดอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับดันนั้นนะฮะก็อยากให้เรเวนไฟเนี่ยอึดๆขึ้นมาหน่อยนะครับตัวละครตัวนี้นะครับสามารถโจมตีทะลุ def ได้เห็นไหมเขาก็เขียนไว้อยู่นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็อย่าลืมมาอ่านรายละเอียดกันด้วยนะครับส่วนรายละเอียด skill คงยังไม่ได้เจาะลึกให้เพื่อนๆดูกันนะครับจะมาอธิบายเบื้องต้นแล้วก็ความคิดเห็นของผมเองนะครับโอเคเพื่อนๆไปดูตัว damage ต่อไปกันเลยนะครับสำหรับตัวละครต่อมานะครับก็คือคาวเกิลนั่นเองนะครับคาวเกิลจะอยู่ในส่วนของธาตุมืดนะครับก็ตัวละครตัวนี้นะครับคาวเกิลธาตุมืดนะครับเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เป็นสาย damage ที่สามารถโจมตีในดัน นารากะได้ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับเพราะตัวละครตัวนี้นะครับมีในส่วนของการเพิ่ม cri damage ด้วยนะครับแล้วก็ยิงกระสุนเวทมนต์เพิ่ม ATK Speed ให้กับตนเองนะครับแล้วก็ จะโจมตีเมินเอฟเฟกต์เสริมพลังที่ลด def บนตัวเป้าหมายด้วยนะครับ ก็ดีมากๆเลยสำหรับตัวละครนี้ค่อนข้างดีเลยนะฮะก็ใครที่มีอยู่แล้วสามารถที่จะปั้นมาเล่นได้นะครับแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมปั้นเลเวนไฟก็พอแล้วนะครับสำหรับ หน่วย damage นะครับอ่ะมาดูในส่วนของตัวสุดท้ายหรือว่าหน่วยสุดท้ายกันเลย หรือว่าหน้าที่สุดท้ายกันเลยแล้วกันนะครับ ไปดูกันเลย ตัวสุดท้ายนะครับหนีไม่พ้นเลยนะครับ ตัวละครเจ้าชายสุดโหดนะครับอาเจนหรือว่าแวมลมนั่นเองนะครับเพื่อนๆตัวละครตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ DPS อีกตัวหนึ่งนะครับที่ใช้ในส่วนของ skill ค่อนข้างดีเลยนะครับ ตัวละครตัวนี้ก็ใครที่มีอย่าลืมไปปั้นด้วยนะครับ เพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมีในส่วนของการเพิ่มการติด critical นะครับและมีโอกาสที่เขาจะได้เอฟเฟกต์กระหายให้กับตนเองนะครับ แล้วก็ทำการโจมตีศัตรู3รอบเนี่ยแรงมากๆเลยนะครับ skill นะครับของเขาเนี่ยเอื้อต่อการตีนารากะมากๆนะครับ เพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยน่าจะตีบอส top tier ที่สุดแล้วนะครับสำหรับการลงดันนะครับสำหรับในหน่วย DPS นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวละครต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับ ตัวละครต่อมานะครับ ตัวละครสุดท้ายนะครับเซอร์เนปจูนนะครับ ตัวละครนี้นะครับเขาเรียกกันสั้นๆว่าด้วงน้ำนั่นเองนะครับ ตัวละครด้วงน้ำนะครับดีอย่างไรในดัน Naraka นะครับ skill ของเขานะครับสามารถที่จะฟื้นฟู HP ให้กับ summoner ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะลด def ของเป้าหมายได้นะครับ ซึ่งเอามาใช้ในส่วนของดัน Naraka ได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วเราสามารถที่จะลบ def ได้ลอยได้นะครับลด Moving Speed ได้นะครับ ก็ตัวละครตัวนี้นะครับสามารถที่จะช่วยทีมได้ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะก็หนีไม่พ้นเลยนะครับด้วงลมก็ดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวสุดท้ายสำหรับตัวความคิดของผมเลยแล้วกันนะครับ ไปดูกันเลย ตัวละครสุดท้ายนะครับแฟรงเกนสไตน์ลมแฟรงเกนสไตน์น้ำนั่นเองนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะลด def ศัตรูได้แล้วก็ยั่วยุได้นะครับ แล้วก็ยังติดมึนงงด้วยนะครับ skill พวกนี้เนี่ยค่อนข้างจะจำเป็นใน Naraka มากๆนะครับ ใครที่อยากจะลงดัน Naraka นะครับ ก็อย่าลืมนะครับลองศึกษาหรือว่าเปิด YouTube ดู mechanic ของบอสก่อนเลยแล้วกันนะครับ ว่าความยากความง่ายเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองศึกษาดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มารีวิวตัวละครสั้นๆ ให้เพื่อนๆดูกันนะครับสำหรับตัวละครที่เอาไว้ลงดัน Naraka นะครับ ก็ดันนี้นะครับไม่จำเป็นต้องรีบลงก็ได้นะครับ เพราะว่าดันนี้เนี่ยค่อนข้างจะโหดนะครับ แล้วก็ใช้ในส่วนของ monster เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ปั้นนะแต่ถ้าเกิดปั้นแล้วก็โอเคครับ โอเคนะครับสำหรับในส่วนของอุปกรณ์ Naraka นะครับ มันจะใส่ให้กับตัวละครได้ประมาณเวล65 มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครมีข้อมูลดีๆ หรือว่ามีการแนะนำตัวละครที่สามารถเอาไว้ลงดัน Naraka ได้อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างซ้ายมือเลยนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ ฝากเติมเกมไปด้วยแล้วกันนะครับ และอย่าลืมบอกชื่อช่อง Nutser X ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสำหรับเกม Summoners War Chronicle วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีสวีดัตจ้า บ๊ายบาย